สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าวของ Roblox นะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดให้กับน้องๆเลยค่ะ น้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยของฟรี ยู จี ซี Limited เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก หากเราได้มาเราสามารถนำไป resell หรือขายหรือซื้อต่อได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะของที่เป็นแบบไม่ limited นั้นน้องกำลังจะขึ้นราคาค่ะ ของที่ไม่ limited คือของธรรมดาทั่วไปนะคะน้องๆที่คนเขาทำขายออกแบบมาที่น้องๆซื้อกันในตลาดหรือ market นั่นเอง แน่นอนว่าก็จะมีไอเทมบางชิ้นนะคะ ที่ราคาแบบ ห้า Robux สิบ Robux หรือเริ่มต้นที่ สิบห้า Robux ที่เป็นพวก accessory หรือของตกแต่งประดับนะ มันกำลังจะขึ้นราคาแล้วค่ะน้องๆ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูข่าวค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้นะคะทาง Roblox เนี่ยเขาได้ชี้แจงนะคะ หรือส่งข้อความเนี่ยไปบอกทาง creator หรือผู้สร้างต่างๆนะคะน้องๆในส่วนบนหน้านะคะน้องๆหรือ accessory ต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ เป็นพวกใบหน้านะคะน้องๆเป็นปากเป็นขนตาเป็นนั่นเป็นนี่นะคะ อาจจะอยู่ที่ปากแบบแก้วน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นราคาหมดเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะน้องๆคนที่สร้างหรือผู้ที่เป็น creator ต่างๆ ที่เวลาสร้างของมาขายเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่าของพวกนี้เนี่ยราคาขั้นต่ำเนี่ยสามารถขายได้ในราคา สิบห้า Robux แต่ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ได้แล้วนะคะน้องๆเขาจะให้เราขายขั้นต่ำคือ ห้าสิบ Robux ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นี้เป็นต้นไปนั่นเอง ซึ่งใครนะคะน้องๆที่แบบเอออยากซื้อแล้วเก็บตังค์ไว้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยในราคาที่เห็นว่าเฮ้ยมันถูกจังพี่แป้งแนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยซื้อก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เพราะราคามันจะถูกปรับขึ้นแล้ว พี่แป้งไม่แน่ใจว่าของเก่าราคาจะขึ้นไหม แต่ของใหม่เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ Robux แน่นอน ซึ่งของเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะน้องๆที่เป็นพวกใบหน้าต่างๆนะคะ หรือของอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในโซนใบหน้าของเรา พอน้องๆเข้าในโหมด Marketplace ใช่ไหมคะ มันจะเห็นคำว่า Accessory กับ Face ใช่ไหมน้องๆ น้องจะเห็นว่ามันจะมีใบหน้าต่างๆ ที่ในราคา ยี่สิบห้า Robux บ้าง สิบห้า Robux บ้าง ไม่ว่าจะเป็นผมที่เป็นเหมือนวิกที่อยู่ตรงแบบส่วนของใบหน้าของเราอะไรแบบนี้นะคะ จะถูกขึ้นราคาทั้งหมดใบหน้ายิ้มแย้มอะไรต่างๆ ขวดนมแว่นตา แก้ม blush on นะคะน้องๆขึ้นราคาหมดเลยนะคะ อย่างที่พี่แป้งบอกพี่แป้งไม่แน่ใจนะคะเขาเขียนมาแค่นี้จริงๆว่าจะขึ้นราคาจาก สิบห้า Robux ขั้นต่ำเนี่ยเป็น ห้าสิบ Robux ของเก่าอาจจะไม่ถูกเปลี่ยน แต่ของใหม่ที่เป็นอนาคตต่อๆไปเนี่ยอาจจะถูกปรับเป็น ห้าสิบ Robux ขึ้นไปค่ะ ซึ่งตัวพี่แป้งเองนะคะก็มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Roblox ให้น้องๆนะคะเผื่อน้องๆจะได้เข้าใจว่าอนาคตทำไมของมันแพงขึ้น ซึ่งพี่แป้งมั่นใจเลยค่ะน้องๆว่าอาจจะไม่ได้มีแค่ accessory ทางใบหน้าเท่านั้นนะคะที่จะขึ้นราคา ต่อไปนี้นะคะน้องๆหลังจากนี้ไปของทุกชิ้นใน Roblox อาจจะขึ้นราคาอีก ไม่ว่าจะเป็นของที่ resell จากของฟรี ยู จี ซี Limited นะคะน้องๆหรือจะเป็นของฟรีธรรมดา หรือจะเป็นของไอเทมปกติก็อาจจะขึ้นราคาเช่นกัน